หอมค่ะหอมโอ้โหต้นใหญ่ ใบอวบมากๆเขียวงามนะคะ ต้นแข็งแรงสุดๆเลยค่ะทุกคน บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะคะ เขาเรียกหอมเลยค่ะ หรือว่าหอมบั่วนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินยาวไปเลยค่ะทุกคน คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยใบเขียวงามมาก เวลาเราจะเก็บไปประกอบอาหารเราไม่ต้องถอนนะคะ เป็นต้นหอมที่เขาไม่มีหัวไม่ลงหัวนะคะ เขาจะมีใบค่ะ แล้วก็ตัดใบนะคะ วิธีขยายพันธุ์วันนี้สามารถทำได้ทุกคนเลย ปลูกแค่ไม่กี่ต้นนะคะ แบบล้นกระถางแบบนี้นะคะทุกคน โตเร็วมากๆ มีเทคนิคค่ะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะ มาขยายพันธุ์ต้นหอมชนิดหนึ่งค่ะ เขาชื่อหอมเลยนั่นเองนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดปีตลอดชาติเลยค่ะคุณผู้ชม ขยายพันธุ์ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้หัวนะทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะแล้วไปขยายพันธุ์หอมเลยพร้อมๆกันเลยจะได้มีต้นหอมไว้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใครอยากปลูกต้นหอมไว้รับประทานนะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาปลูกพร้อมกันนะคะ เป็นหอมเลยค่ะ เป็นต้นหอมอีกชนิดหนึ่งที่น่าหามาปลูกมากเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะต้นอวบสวยงามมากๆเลยนะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะคุณผู้ชมก็ง่ายมาก นี่แม่จิ๋มถอนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขยายพันธุ์นะคะ แบบแยกต้นแยกหน่อกันเลยค่ะ
ได้ต้นหอมเลยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาขยายพันธุ์นะคะ เขาจะไม่ลงหัวนะ แต่ว่าเขาจะแบบว่าลงต้นแล้วก็ใบจะอวบมากๆเลยค่ะ มาล้างก่อน ล้างเอาดินออกนะคะ แยกออกมาเป็นต้นๆเลยค่ะ หอมเลยขยายพันธุ์ง่ายปลูกง่ายนะคะ แล้วก็โตไวได้กินไว แล้วก็ทนทุกสภาพอากาศด้วยนะคะทุกคน บางท่านนะคะอาจจะไม่ล้างนะ แต่แม่จิ๋มจะนำมาล้างก่อนทำความสะอาดก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะติดเชื้อหรือเปล่านะคะ เชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบไหนที่เน่าๆเสียๆก็จะลอกก็จะแม่จิ๋มก็จะดึงออกก่อนนะคะแม่จิ๋มก็จะล้างให้สะอาดแบบนี้เลยก่อนที่จะนำไปปลูกค่ะทุกคน เทคนิคของใครของมันค่ะทุกคน สะดวกวิธีไหนก็ทำได้เลยนะคะ หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแม่จิ๋มก็จะตัดใบออกค่ะ ก็กะเอานะคะ สักประมาณให้เหลือสักครึ่งหนึ่งค่ะ เขาจะแตกใบเร็วมากๆ เคล็ดลับต้นไม้โตเร็วแข็งแรงของแม่จิ๋มก็อยู่ที่ดินปลูกด้วยค่ะทุกคน ดินสำหรับปลูกนะแม่จิ๋มก็ใช้ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีค่ะ ถ้าใครไม่ได้ผสมดินปลูกเองนะ ก็ไปซื้อดินที่ผสมใบหมักใบก้ามปูได้เลยค่ะ สูตรของแม่จิ๋มก็จะมี ดินร่วนนะคะ 2 ส่วน ปุ๋ยคอกมูลวัว 1 ส่วน แล้วก็ใช้ปูนขาวค่ะ 1 กำมือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยแม่จิ๋มก็นำลงปลูกได้เลยนะคะ วันนี้ปลูกในเข่งค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านแม่จิ๋มน้อยนะคะ ก็จะปลูกในกระถางบ้างนะคะ แล้วก็ปลูกลงเข่งเลยค่ะทุกคน ถ้าปลูกลงเข่งนะเขาจะมีเป็นช่องเยอะนะ ก็หาถุงปุ๋ยหรือว่าเป็นถุงนะคะ รองนิดนึงไม่งั้นดินมันจะไหลออกหมดเลยนะคะ ก็ปลูกตามคลิปเลยค่ะทุกคนไม่ยากเลย บางท่านอาจจะตัดรากออกเกือบหมดเลยนะคะแม่จิ๋มก็ตัดนิดหน่อยค่ะ หรือไม่บางทีเราไม่ตัดเลยก็ได้นะคะ ทุกคนเราก็ปลูกได้เลยค่ะ ไม่ตุยแน่นอนค่ะ ไม่เน่านะคะ เป็น ต้นหอมที่ปลูกง่าย ไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ โตเร็วได้กินไวค่ะ ทุกคนเป็นต้นหอมที่น่าหามาปลูกมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่เน้นหัวนะ เราจะใช้ใบประกอบอาหารอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมมีพื้นที่เยอะๆปลูกลงแปลงได้นะคะ ปลูกแปลงเดียวนี่เก็บได้ตลอดจริงๆเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย ปลูกแบบตรงๆไม่ต้องเอียง 45 องศานะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการผสมดินปลูกเองนะคะ ก็ใช้ดินสำเร็จรูปได้นะแม่จิ๋มก็นี่ใช้ดินหมักใบก้ามปูเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ปลูกก็งามมากๆเพราะว่าดินเขาจะ ร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีมากๆค่ะ วิธีการปลูกเราก็หาวัสดุจะเป็นถ่านกาบมะพร้าวก็ได้นะคะ ลองก้นกระถางนิดนึงค่ะ ได้แล้วก็ นำลงปลูกเลยค่ะทุกคน ใส่หลุมหนึ่งต้นเดียวพอนะคะ ไม่ต้อง 2-3 ต้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาเป็นกอค่ะ ปลูกหอมเลยเยอะๆนี้สร้างรายได้งามมากๆเลยนะคะ ทุกคนแต่เวลาเราไปขายนะส่วนมากเราก็จะถอนออกมาเลยค่ะ แต่ถ้าเราปลูกไว้รับทานเองที่บ้าน ก็ไม่จำเป็นต้องถอนออกมาค่ะ ทุกคนตัดใบค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะทุกคน ปลูกยังไงก็รอดปลูกยังไงก็ได้กินค่ะทุกคนของดีใกล้ตัวนะคะ ต้นหอมเลยหรือว่าหอมบั่วค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ 7-8 วันเขาก็ติดแล้วค่ะทุกคนใบใหม่ก็จะเริ่มแตกออกมาให้เราได้เห็นแล้วค่ะ15 วันหรือ 1 เดือนนะคะ ก็ให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะบำรุงบ้างนะคะ ใบเขาจะได้ใหญ่ๆอวบๆเขาจะได้แตกต้นใหม่นะคะ เป็นกอให้กับเราค่ะ ขยายพันธุ์ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน งามมากเลยค่ะทุกคนแม่จิ๋มปลูกในอ่างนะคะ ซื้อมาเลี้ยงปลาค่ะ แล้วอ่างมันรั่วนะคะ ทุกคนแม่จิ๋มก็ จัดการเลยค่ะนำดินลงไปนะคะ แล้วก็ปลูกหอมเลยซะเลยค่ะทุกคน เทคนิคในการเก็บไปรับประทานนะคะ คุณผู้ชมอย่าถอนออกมาทั้งต้นนะคะ ให้ตัดเฉพาะใบค่ะ นี่แม่จิ๋มก็ตัดไปเนี่ย แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะทุกคน ต้นเขาก็จะแตกออกมาด้วยนะ จากที่เราปลูกแค่ต้นเดียว เขาก็จะเป็นกอแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ย ถ้าออกดอกนะ เราก็ตัดดอกค่ะทุกคน ดอกเขานำไปผัดนะคะ อร่อยมากๆ นี่แม่จิ๋มก็เพิ่งขยายเหมือนกันนะคะ ใช้แกลบเก่าโรยด้านหน้าค่ะ เทคนิคในการปลูกหอมเลยหรือว่าหอมบั่วให้เจริญเติบโตงอกงามดีได้กินไวนะคะทุกคน แม่จิ๋มจะปลูกตรงที่มีแดดส่องถึงทั้งวันค่ะ เขาจะชอบแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอค่ะ ต้นเขายิ่งโตเร็วแตกกอแบบว่าอย่างน่าทึ่งเลยค่ะทุกคน แตกเร็วมากๆ หอมเลยก็มีข้อดีด้วยนะคะ คือใบเขาเนี่ยจะไม่เหี่ยวไม่เฉาง่ายด้วยนะ ใบเขาจะสดชื่นตลอดเลยค่ะ จะเขียวสดตลอดเลยค่ะทุกคน ใบไม่มีการเน่าค่ะ ข้อควรระวังก็จะเป็นเฉพาะหน้าฝนนะคะ หน้าฝนก็คือน้ำขังเนี่ยเราต้องระวังด้วย ต้องมาระบายน้ำด้วยนะคะ อย่าให้น้ำขังหรือว่าดินแฉะมากเกินไปจะทำให้ต้นหอมของเรานะคะ เกิดโรครากเน่าได้ค่ะ แม่จิ๋มก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกๆ 15 วัน หรือว่าถ้าขี้เกียจหน่อยก็เดือนละครั้งนะคะ ต้นเขาก็จะแตกก็จะอวบให้เก็บกินอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทั้งปีเลย ใครมีถังกะละมังแตกๆนะคะนำมาปลูกได้หมดค่ะ ใครยังไม่มีใครยังไม่ปลูกรีบไปหามาปลูกเลยนะคะ ทุกคนปลูกครั้งเดียวกินยาวๆกันไปเลยค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งหอมเลยเขาไม่ค่อยจะมีโรคสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคนทนทุกสภาพอากาศค่ะ ข้อควรระวังก็อย่างที่แม่จิ๋มบอกครั้งแรกนั่นคือ ให้ระวังหน้าฝนนั่นเองนะคะ เรื่องน้ำเขาไม่ชอบน้ำเยอะมาก แต่ว่าขาดน้ำไม่ได้นะคะ จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ถ้าหน้าแล้งหรือว่าอากาศร้อนควรรดน้ำสม่ำเสมอค่ะ ก็มี 2 วิธีในการขยายพันธุ์นะคะ ก็คือจากหัวจากต้นนี่แหละนะคะ แยกหน่อนะคะแล้วก็จากเมล็ดค่ะทุกคน รีบไปหามาปลูกกันเลยจ้า
พันธุ์หรือว่าปลูกหอมเลยนะคะ มี 2 วิธีนะ โดยการแยกหัวแยกหน่อนี่แหละนะคะ แล้วก็เมล็ดค่ะ ใช้แบบหว่านค่ะ หรือว่าหยอดนะคะ สะดวกวิธีไหนเลือกได้เลยจ้า แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามนะคะ หรืออยากจะแนะนำสูตรดีๆ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขทุกวัน มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ